เราเริ่มขึ้นมาที่จุดเก็บค่าผ่านทางแห่งหนึ่งสองพนักงานสาวได้พูดคุยกันผ่านมือถือ ถึงชายขับรถซีดานคันเก่าๆคันหนึ่ง ที่มักจะชอบวนเวียนมายังจุดชำระเงินที่มายาเธอนั่งทำงานอยู่ ซึ่งชายคนนี้จะชอบจ้องมองมายาอย่างน่ากลัว และทำพฤติกรรมแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้ว ดีนี่เพื่อนสาวจึงบอกมายาว่าอย่าคิดมากให้สนใจแค่เรื่องรับเงินค่าผ่านทางก็พอ โดยในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นจู่ๆรถซีดานคันดังกล่าวก็โผล่มาทำให้มายาเธอรู้สึกกลัวมาก จึงรีบบอกให้ดีนี่เนี่ยรู้ แล้วก็ทำใจดีสู้เสือ ยื่นมือรับเงินจากชายในรถโดยไม่กล้าหันไปสบตาเขา ซึ่งชายคนนั้นก็จ้องมองเธออยู่นานมาก จนถูกรถที่ตามมาคันหลังกดแตรไล่เขาจึงยอมขับรถออกไป แต่ก็ขับไปจอดอยู่บริเวณริมถนน ก่อนที่จะลงมาจากรถแล้วเดินมาหามายาที่ป้อมทำให้มายาเธอกลัวมาก แล้วก็รีบล็อกประตูหน้าต่างทันที ส่วนดีนี่ก็รีบโทรแจ้งศูนย์เพื่อขอความช่วยเหลือด่วน เมื่อชายคนนั้นเดินมาถึงก็เอาแต่ทุบกระจกไม่หยุด มายาจึงเปิดออกมาพร้อมพูดขู่ว่ารปภกำลังมา แต่เขาก็ไม่มีท่าทีที่จะกลัวเลย แถมถามเธอกลับว่าเธอคือลาฮายูใช่ไหม มายาก็รีบตอบปฏิเสธไป เขาจึงถามต่ออีกว่า ตัวเธอได้มาจากหมู่บ้านฮาจอซาลี ในมานดีลาจา มีพ่อชื่อว่ากีโดโนวงโซใช่ไหม ซึ่งมายาเธอก็ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธทำให้ชายคนนั้นเดินกลับไปที่รถ แล้วหยิบมีดเล่มยาวเดินตรงมาหาเธออีกครั้ง และครั้งนี้ทำให้มายาเธอกลัวสุดขีด รีบเปิดประตูวิ่งหนีออกมาอย่างไว โดยมีผู้ชายคนนั้นเนี่ยวิ่งตามมาติดๆ แล้วมายาเธอก็พลาดท่าล้มลง จนถูกชายคนนั้นใช้มีดกรีดลงไปบริเวณแผลเป็นที่ต้นขา เหมือนกับกำลังหาอะไรบางอย่าง เธอเลยพยายามต่อสู้ จนถูกชายคนนั้นเนี่ยใช้หัวโขกใส่ จนเธอแน่นิ่งไป และตามด้วยการใช้มีดยาวฟันลงไปยังตัวเธอ แต่โชคดีที่ตำรวจมาทันเวลา ชายคนนั้นเลยถูกตำรวจวิสามัญทำให้มายาเนี่ยเธอรอดตายได้อย่างหวุดหวิด หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปมายาและดีนี่จึงลาออกมาเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาด แต่ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก็บเงินจากแม่ค้าด้วยกันก็แสนยากเย็นแถม